วันนี้ครับจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องสื่อบนชนของประเทศไทยนะครับดูใหญ่ผู้หญิงคนนั้นที่ความสามารถมีขีดจำกัดแต่ว่าอยากจะเป็นผู้นำของประเทศมีการตัดไม่ให้ผู้คนได้ฟัดฟอกในสภาดูความขี้ขลาดของคนได้ความสามารถนะเออแล้วก็บอกว่าเป็นเจนวายช่างไรความยังอายสิ้นดีเลยโอเควันนี้ผมจะมาคุยเกี่ยวกับสื่อบนชนนะเพราะว่า พวกสื่อมวลชนประเทศไทยมันก็เป็นพวกที่น่าเกลียดเป็นพยาธิของประเทศไทยเหมือนกันนะครับแล้วไอ้พวกสื่อมวลชนพวกนี้ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นสื่อที่อ้างประชาธิปไตยเพราะว่าในระบอบประชาธิปไตยชอบให้อำนาจให้สิทธิเสรีภาพต่อสื่อมวลชนซึ่งมันเป็นสิ่งที่ผิดตามหลักศาสนาเพราะสื่อมวลชนใช้สิทธ์อำนาจในทางที่ผิดในการทำข่าวบิดเบือนนะครับ วันนี้ผมจะเริ่มต้นนะครับที่มาของเรื่องก็คือจากหนังสือเล่มนี้นะครับ Weapons of Democracy โดย Jonathan o r b e c k นะครับหัวข้อหลักๆของเขาก็คือ Propaganda, p r o g r e s s i v i s m and American Opinion American Opinion นี้ผมจะไม่พูดถึงเพราะว่าหนังสือเล่มนี้เขาได้เขียนขึ้นมาเพื่ออ้างอิงถึงเรื่องราวในประเทศอเมริกานะครับซึ่งเราก็จะไม่ไปยุ่งตรงนั้นแต่ Propaganda ซึ่งมีความหมายแปลว่าโฆษณาชวนเชื่อและ progressivism ซึ่งมีความหมายแปลว่าพัฒนานิยมนะครับซึ่งพวกประชาธิปไตยทั้งหลายชอบเอาเรื่องเหล่านี้แหะครับมาบอกประชาชนว่าเออเราจะพัฒนาให้ประเทศชาติดีอย่างนั้นดีอย่างนี้เป็นการล่อให้ประชาชนมีกิเลสตัญหานะจนลืมไปเรื่องเรื่องของอาการอยู่ตามหลักความเป็นจริงนะครับตามตการกกะธรรมดาซึ่ง ตระกตาที่ว่านั้นก็คือคนขยันก็จะได้ดีคนไม่ขยันก็กต้องตามรัฐสภาพรัฐสภาพไปเพราะฉะนั้นประชาธิปไตยจริงๆแล้วมันเป็นระบอบที่ทำลายาความเป็น Reality ของอของสังคมนะครับพ่อหลวงเคยสอนเรื่องการอยู่อย่างพอเพียงนั่นหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าถ้าเราทำได้แค่ไหนเราก็ควรกินอยู่ตามที่เรามีนะครับเพราะฉะนั้นประชาธิปไตยคือสิ่งที่ against ความประกัดของเหตุและผลนะครับสำหรับในประเทศไทยนะครับมีอยู่สองพักนะครับที่ทําตัวเป็นเจ้าของประชาธิปไตยนั่นก็คือพักแดงและพักส้มและสองพักนี้นะครับอชอบสร้างเป็นโฆษณาชวนเชื่อเรื่องพัฒนา,านิยมว่าตนเก่งกาจมีความสามารถมากมายทุกคนจะมีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีกินมีใช้แต่ตัวเองไม่ได้มีความสามารถอะไรเลยนะครับ ทั้งสองพักเลยทั้งแดงทั้งส้มนะครับชอบใช้ประชานิมโอโ้ยจะแจกเงินนั่นนี่สามารถให้เงินสวัสดิการของรัฐอะไรต่างๆนานาโดยที่ไม่ได้รู้เลยว่าตัวเองจะหาเงินเข้าประเทศเข้าคลังของชาติอย่างไรนะครับก็เลยชอบใช้วิธีการอย่างนี้เพื่อทําให้คนหลงเชื่อนะครับสองพักนี้นะครับชอบครอบครองสื่อเพราะว่าพูดง่ายๆก็คือ ต้องครบ,บ,บงำสื่อเพื่อที่จะล้างสมองคนตามหลักประชาธิปไตยที่ยิซไซอันเดสได้ริเริ่มวิธีการเอาไว้นะครับแล้วพักแดงพักส้มประเทศไทยเรานี่แหละก็เอาวิธีการของยิซไซอันเดสนี้มาใช้นะครับดังนั้นเราจะเห็นว่ามีสื่ออยู่มากมายที่บิดเบือนนะครับเมื่อตอนที่สองพักนี้มีอำนาจนะครับพักส้มไม่เคยมีอำนาจแต่มีอยู่ช่วงหนึ่งที่พักส้มครองโซเชียล แล้วก็ในโซเชียลเหล่านั้นผมก็เคยทําข่าวไปครั้งหนึ่งมีผู้ชายวัยรุ่นคนหนึ่งมาทําข่าวบิดเบือนโจมตีนายกประยุทธ์จันโอชาลุงตู่ของพวกเรานะครับซึ่งไม่ได้กลัวปับกรรมเลยพวกนี้นะครับมุสสาวาทาศีลข้อที่สองนะครับพวกนี้ไม่เคยเชื่อพวกยูซายนเสไม่เคยมีศาสนาครับวันนี้ขอพูดเรื่องสดสดร้อนๆเรื่องขี้โม้นะครับพ่อลูกคู่นี้เก่งนักเก่งนาในการโฆษณา เก่งเหลือเกินนะครับพัฒนาประเทศเก่งยังไงวะคิดจะเปิดคาสิโนคนที่จะคิดจะเปิดคาสิโนได้นะไม่ใช่คนเก่งหรอกครับพวกที่แจกเงินไม่ใช่คนเก่งหรอกครับถ้าไม่มีวิกฤตใดๆน,น,นะครับแล้ววัดด้านตำรวจไซเบอร์นะครับยกขโยงบุกบ้านนักข่าวสาวคนหนึ่งซึ่งอยู่ในช่องที่สนับสนุนการรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ การกระทําเช่นนี้ทําให้รู้ว่าคนที่ไปฟ้องนักข่าวคนนี้ไม่ได้มีความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์นะครับเพราะเขาควรจะรู้ว่าข่าวช่องนี้เขารักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แสดงว่าตัวเองนะทำตัวมีปัญหาเองรับไม่ได้ที่เขาวิพาษ์วิจารณ์นะครับ นักโทษเด็ดขาดคนนี้จริงๆแล้วไม่ได้มีความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ครับและตำรวจไซเบอร์นะครับที่ยกขยโงบุกบ้านนักข่าวสาวรักชาตินะครับผมว่าลองมาดูข่าวเหล่านี้ดีกว่านะครับเพื่อจะได้ผลงานจับข่าวบิดเบือนของจริงได้นะครับมาดูอันแรกนะครับช่องข่าวช่องนี้นะครับผมเอ่ยชื่อนะครับเพราะว่าผมก็เอาข่าวมาจากของเขาเลยทีนี้ผมก็ไม่ได้บิดเบือนอะไรนะครับเป็นช่องข่าวไทยรัฐ นะครับช่องข่าวไทยรัฐออกข่าวตอนก่อนที่ผู้หญิงอุ้งอิงจะไปที่ประเทศจีนนะครับออกข่าวว่าแพทองทานเตรียมบินหาฤาษีจิ้นผิงแก้ปัญหาคอเซ็นเตอร์เป็นข้อเท็จจริงหรือเปล่าคนที่มีสมองนะครับคิดเป็นนะครับควรจะรู้ว่าไม่น่าจะเป็นจริงได้นะครับแล้วผมแต่ผมจะบอกว่าเหตุผลเพราะอะไรอีกช่องหนึ่งนะครับผมก็จะเอ่ยชื่อเลยทีเดียวช่องเทลินิวส์เพราะอะไรลูกครับ เพราะเขาผมก็ไม่ได้บิดเบือนอะไรผมเอาข่าวของเขามาเพื่อที่จะมาวิาพากษ์วิจารณ์ว่าข่าวของเขามันมีความเป็นจริงหรือบิดเบือนมากน้อยแค่ไหนนะครับเขียนเอาไว้ว่าทักษิณยังไม่สิ้นมนขลังสีจิ้นผิงเชิญเยือนจีนอันนี้สำหรับผมตลกมากนะครับช่อง,องไทยรัฐบอกว่าจะไปจับข่าคุยกันเรื่องคอเซ็นเตอร์กับท่านสีจิ้นผิงซึ่งใช่หน้าที่ของประธานาธิบดีประมุขของชาติหรือไม่ ทําข่าวออกมาได้มาช่องนี้ไปกันใหญ่บอกว่าเป็นเพราะมนขันทักษิณสิจิ้นผิงก็เลยเชิญลูกสาวไปเยือนจีนออ,ออกข่าวอะบางทีนะ่อยยาคิดว่าประชาชนโง่ขนาะดนั้นสิครับช่องต่อไปก็คือช่องนี้นะครับออกข่าวมานายกพร้อมเยือนจีนหาเรือสิจิ้นผิงหลายเรื่องสิจิ้นผิงเขาเป็นประธานาธิบดีเขาจะมป็นเวลามาหาเรืออะไรกับกับอุ้งอิงครับผมอยากจะรู้ นะออกข่าวกันมาได้หรือว่าไอใครปันอะไรมาฮนะเพราะคุณทําข่าวกันวันนี้นะอ่ามาดูแล้วกันเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นเพราะว่า IPRD Public Relations Department of the Government นะครับไปบอกให้เขาออกข่าวอย่างนี้หรือเปล่านะครับเปิดกํานวดการทีม Thailand ยกคณะใหญ่เยือนจีนนายกพร้อมจับเข่าคุยประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนายกพร้อมจับเข่าคุยกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเป็นไปได้หรอครับ แก้ปัญหาทุกมิติพร้อมเจริญสัมพันธรรมไมตรีโอกาสครบรอบห้าสิบปีเขียนออกมาได้ยังไงครับปิดเบือนตั้งแต่ที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ปุะชาสัมพันธ์ของรัฐบาลแล้วนะครับจะสังเกตเห็นว่าข่าวที่ปล่อยออกมานะครับเป็นภาษาไทยมีไว้สําหรับสร้างภาพลักษณ์ตนเองมีความสําคัญจนถูกเชิญโดยท่านสีจิ้นผิงนะครับเพราะเชื่อว่าถ้าทําข่าว อวยตัวเองเป็นภาษาทไทยยังไงยังไงก็ไม่มีเจ้าหน้าที่ของทางประเทศจีนรู้ว่าเอาการเชิญของทางจีนมาปั่นบิดเบือนมาดูข่าวจริงกันดีกว่าครับอันแรกนะครับจาก CGTN ซึ่งย่อมมาจาก China g l o b a l television network นะครับอ่านะ ช่องดีดีนะครับที่เขาไม่เอาเรื่องราวไปรูเขาเอาไปประกาศประเทศจีนหรือเปล่าเพราะช่องนี้เขาเป็นอินเตอร์เนชั่นแนลมากมากนะครับเขาทําข่าวเป็นภาษาไทยได้ด้วยแต่เขาเป็นสํานักงานข่าวของประเทศจีนนะครับดูข่าวนะครับนายกไทยเยือนจีน5-8กุมภาพันธ์โฆษกกระทรวงต่างประเทศประกาศตามคําเชิญของนายหลี่เฉียงนายกรัฐมนตรีจีน นางสาวแพรทองทานชินวัตรนายกรัฐมนตรีของไทยจะเดินทางเยือนจีนในระหว่างวันที่5-8กุมภาพันธ์2568ใช่ทรับท่านประธานธรรประดีสีจิน้นผิงเป็นผู้เชิญหรือเปล่าไม่ใช่นะครับอ่ะเอาโอเคอเรายังไม่แน่ใจอภิสูต์ทุกข่าวช่องถัดไปอันต่อไปนะครับเป็นของสำนักข่าวสินหัวนะครับซินหัวบอกว่า Thai Prime m i n i s t e To visit China, updated February the fourth, twenty twenty five at eleven seventeen Xinhua. Beijing February the fourth at the invitation of Chinese Premier Li Xiang, Prime Minister of Thailand, Pei Tong Tan will pay an official visit to China. From February the 5th to the eighth, a foreign ministry spokesperson announced here Tuesday. มีมีมี ผมพิสูจน์ให้อีกข่าวหนึ่งครับบางทีอาจจะตกข่าวมาดูอีกช่องหนึ่งนะครับอินดิกโกลบ a ล t i ม e ก็เป็นอีกสำนักงานข่าวใหญ่อินเ r n ร์เนชั่นแนลของประเทศจีนอีกสำนักหนึ่งนะครับไทพร m ม m นสเตอร์แพรทองทานชินวัตรถึงวิสิตจีนนะ by fmprc.gov.cn published February the 4 t h 2025 at 10:11 a.m Foreign Ministry spokesperson announces at the invitation of Premier of the State Council of Li Xiang, Prime Minister of Thailand, Patongtan c h i n a w a t u p a y an official visit to China from February the 5 th to h t the 8. t h เหมือนเดิมครับสามสำนักข่าวนะครับไม่มีชื่อของท่านสีจิ้นผิงเป็นผู้เชิญเลยแล้วก็ไม่มีการกล่าวว่าจะไปคุยเรื่องคอเซ็นเตอร์อะไรเลย นะครับถ้าบีก็คงจะไปคุยกับท่านหลีเฉียงนะครับแต่เขาก็ไม่ได้ให้รายละเอียดอะไรแค่ตามธรรมเนียมแค่นั้นนะครับเออหลายทางนี้ก็ปั่นอวยกันใหญ่นะครับ แล้วผมก็ยังมีอีกจากซ้นหัวอีก2อสาข่าวซึ่งไม่มีชื่อของท่านสิทธิ้นถิงในการเชิญเลยแล้วผมก็จะย้อนกลับมาที่ PRD p u b l i c r e l a t i o n d e p a r t m e n t o t h a n i z a t i o n นะครับว่าตอนททดภาคภาษาไทยพูดสดิบดีว่านายกไทยเราจะไปคุยเรื่องราวจับเขาคุยกันหลายเรื่องแต่มาดูภาคภาษาอังกฤษนะครับภาคภาษาอังกฤษของเขาอ่ะกรมประชาสัมพันธ์ตอแหลไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้าต่อแหลไปนะครับเดี๋ยวทางจีนซึ่งเป็นผู้เชิญไทยจะรู้ความจริงว่ารัฐบาลไทยและสื่อไทยบางสํานักทําข่าวบิดเบือนอ้างชื่อท่านสีจิ้นผิงประธาน,นาธิบดีซึ่งเป็นประมุขของรัฐประมุขของชาติโดยไม่ได้รับอนุญาตซึ่งถือว่าผิดธรรนองของธรรมมากๆนะครับที่ไปด้อยค่าประธาน,นาธิบดีผู้เป็นประมุขของประเทศจีนนะครับว่าเขาเป็นคนเชิญนายกเรานะครับซึ่ง เมือนที่ผมบอกคนมีสมองควรจะรู้ว่านี่คือการด้อยค่าประธานาธิบดีของประเทศเขานะครับแล้วมาดูภาคภาษาอังกฤษที่ผมบอกว่าเขาโตแหลไม่ได้นะครับเขาก็จะพูดความเป็นจริงมากกว่านะครับ Thai Prime Minister to visit China the 5th to the 8th February 2025 Prime Minister Pathongtan c h i n w a t is scheduled to pay an official visit To Beijing, China on the 5th to the 8th February 2025, upon the invitation of the Premier of the State Council of China, Li Xiang, during the visit, the Prime Minister will pay a courtesy call on President Xi Jinping and will have bilateral meetings with Premier Li Xiang as well as Charles Leiji. chairman of the Standing Committee of the National People's Congress. She will also meet with Thai and Chinese business executives to strengthen trade and commerce between the two countries. มีไหมครับมีอะไรที่เป็นอบอกว่าท่านซีจิวินผู้เชิญไหมไม่มีมีแต่เรานะครับที่จะไปเคารพเขาเพราะคําว่าเ u อร์จิีนั่นหมายความว่าเราจะต้องไปทําความเคารพก,กับเขานะครับ ทุกเพลงเขาจะสิทขอ on President of China อันนี้ก็คืออีกหนึ่งแบนเนอร์ที่อยู่ที่หน้าเว็บของ PRD ที่เป็นภาคภาษาอังกฤษไม่กล้าต่อแหลบเพราะเดยกกูเขารู้ว่าประเทศไทยเอาข่าวการเชิญของเขามาปิดเบือน นะครับเออก็ยังดีก็ยังฉลาดนะครับที่ไม่ตอแหลในภาคภาษาอังกฤษคำว่า c o u r t เ s y นะครับเป็นการให้เกียรติเป็นการแสดงการอ่อนอ่อนน้อมนอบน้อม,อม,อม,อมการมีมารยาเพราะนั้านายกเรานะครับจะไปทําความเคารพเขาไม่ใช่เขาเป็นฝ่ายเชิญหนายกเรานะครับตำรวจไซเบอร์อยากมีผลงานผมแนะนําให้ไปถามช่องกล่าวเหล่านี้นะครับเริ่ม,ม,มต้นที่ช่องไทยรัฐเลยครับถามเลยว่าอุ้งอิงคุยกับท่านสีจิง้งผิงเรื่องคอเซนเตอร์เป็นเรื่องจริงหรือเปล่า ไม่น่าจะจริงเพราะเรื่องอย่างนี้น่าจะคุยกับผู้ดูแลด้านความมั่นคงมากกว่าไม่ใช่ท่านประธานาธิบดีประมุขของรัฐนะครับ mm hmm. และช่อง36ด้วยนะครับว่าอุ้งอิงคุยกับท่านสีจิจพิงหลายเรื่องจริงหรือเปล่าซึ่งก็ไม่น่าจะจริงอีกท่านสีจิจพิงเป็นประมุขของรัฐทําไมต้องมาประคุยกับนายกมนตรีซึ่งเป็นแค่ผู้บริหารของประเทศ mm hmm. นะครับ และช่องเดลินิวส์นะครับอันนี้น่าจะถามอันนี้น่าจะได้เยอะเลยล่ะครับว่าเขามีหลักฐานเป็นลายลักษณ์อักษรไหมว่าท่านสีจิ้นผิงได้ส่งคําเชิญให้อุงอิงจริงๆลองเช็คดูเพราะเขาบอกว่า,าเชิญอุ้งท่านสีจิ้นผิงเป็นผู้เชิญด้วยช่องนี้นะครับเพราะถ้าไม่มีนั่นแสดงว่านักข่าวเดลินิวส์สร้างข่าวบิดเบือนอย่างชาัดเจนและข่าวบิดเบือนลักษณะเช่นนี้ถือว่าด้อยค่าผู้นําชาติจีนอย่างไม่น่าให้อภัยได้เพราะท่านสีจิ้นผิงเป็นถึงประมุขของรัฐ ทำไมจะต้องมาส่งจดหมายให้กับนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับดูดูแล้วข่าวทั้งหมดนี้มีความเป็นไปได้ว่าปิดเบือนทั้งนั้นมีแต่คนไร้สติปัญญาที่จะเชื่อข่าวปิดเบือนได้อย่างง่ายดาย ซึ่งประเทศไทยก็ดันมีเยอะซะด้วยระบอบประชาธิปไตยถึงได้ทำร้ายประเทศไทยมากถึงขนาดนี้เพื่อความปลอดภัยของคนไทยนะครับในการเสพข่าวจากสือ่อฝากตำรวจไซเบอร์นะครับตรวจสอบข้อเท็จจริงกับช่อง d a i l y News ช่องไทยรัฐและช่อง p p t v HD 36ด้วยอ,อันนี้เรื่องคำขำส่งให้สำนักข่าว d a i l y News นะครับหรือว่าคุณคิดว่าถ้าท่านสีจิน้นผิงเชิญอุ้งอิงเพราะมนขลังทักสินจริงๆเป็นไปได้ไหมว่าจะเป็นเพื่อการอื่น นะครับตามภาพข่าวที่คุณพาดหัวเอาไว้นะครับเพราะว่าท่านผู้นาดดจีนก็เอาไว้ว่าวิธีการหยุดนักการเบืองข้าราชการนายทุนเพื่อไม่ให้ทุจริตมีเพียงวิธีเดียวคือต้องให้เสียชีวิตเท่านั้นดังนั้นถ้าเขาอยากจะเชิญใครสักคนหนึ่งนะครับที่อยู่ในตระกูลของทักษิณชินวัตรเขาอาจจะมีเป้าหมายอื่นก็นได้นะครับและตอนท้ายของคลิปนี้นะครับผมใช้ผมได้ทา บทความนะครับแปลให้เรียบร้อยก็ทุกคนสามารถดูได้นะครับเป็น reference นะครับสุดท้ายนี้นะครับผมอยากจะถามว่าการบิดเบือนข่าวเช่นนี้นะครับถ้าทั้งสากสำนักข่าวนี้ปิดเบือนเพื่อโอทักษินนะครับผมอยากจะถามว่าชั่วไหมการกระทํำเช่นนี้ถือว่าผิดศีลมุสาวาทาใช่หรือไม่นะครับพักแดงพักส้มล้างสมองคนด้วยสื่อที่พวก มันครอบงาแต่ก็ต้องด่าสื่อที่ขายตัวให้นักการเมืองด้วยถ้าทั้งบทนี้เป็นเรื่องจริงว่าพวกเขาบิดเบือนเพื่ออวยทั้งพักแดงผักส้มสําหรับผมนะครับชั่วกันทั้งบทนั่นแหละครับาศาสนาในประเทศไทยกําลังล้มเหลวเพราะนักการเมืองชั่วและสื่อโสเพณีที่ทําตามระบบประชาธิปไตยก็เลยโกหกผ่านสื่อเต็มไปหมดนะครับจากที่ผมพิสูจน์ตรงนี้ทําให้ผมเชื่อว่าบิดเบือนทั้งนั้นครับ I hear the dream coming It's rolling around the bed And I ain't seen the sunshine I don't know where. I'm, I'm stuck in a hole for And time keeps dragging on But that's Just a baby My mama told me son Always be a good boy Don't I'm sorry.